สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดีมีเวลานิดหน่อยเนาะก็เลยมาเล่าเรื่องที่ค้างไว้เมื่อวานเนาะ เมื่อวานที่ดิมบอกว่าไปเก็บเงินเก็บทองในป่าส่วนตัวนะก็คือในป่านี้เนาะ เป็นป่าใกล้ๆบ้านเลยนะอยู่ในสวนของหลังบ้านของดีมเองนะเดินทะลุหลังบ้านมาก็ถึงเลย ซึ่ง ป่าแปลงนี้ดีมใช้เวลาปลูกประมาณ5ปีเนาะหลังจากที่ดีม ลาออกจากการเป็นครู <laughs> เป็นครูประถมนะเป็นครูอัตราจ้าง แล้วก็ มาลุยปลูกป่านี้เลยนะเป็นเวลา5ปีแต่ก็ มันสะดุดภัยแล้งอยู่2รอบเนาะมันก็เลย ตายไปบ้างเนาะแต่วันนี้ดีมาสำรวจดูก็ยังเหลือต้นไม้ อีกเยอะมากเลยนะ ใน สวนของดีมเนี่ย <laughs> เนี่ยต้นนี้ที่เห็นนี่เรียกว่าต้นพฤกษ์ ต้นพฤกษ์เนี่ยอาเอาเมล็ดมาให้เนาะดิมก็ ปลูกแล้วก็5ปีเขาก็โตให้กอดได้แล้วเนาะ <laughs> อันนี้เนาะดิมมาเก็บเงินเก็บทองจริงนะดิมมาเก็บใบไผ่เนาะ เก็บใบไผ่ไปทำปุ๋ย แล้วก็ไปคุมแปลงผักด้วย นะ ในใบไผ่เนี่ย มีเชื้อราชื่อว่าไตโคโดมาซึ่งเป็นเชื้อราชนิดดีเนาะที่ช่วยควบคุมเชื้อราชนิดอื่น ที่ทำให้เกิดโรครากเน่านะการให้เกิด อันตรายต่อพืชต่างๆนะแล้วก็จะมีอินทรีย์วัตถุเยอะด้วยเนาะ ดิมก็มากวาดเก็บตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปจัดการกับ แปลงผัก หน้าบ้านที่กำลังจะเริ่มทำใหม่เนาะเดี๋ยวดิมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะอันนี้คือที่สัญญาไว้เมื่อวานดิมถ่ายเป็นคลิปไว้แต่ยังไม่ได้เล่าเรื่องเนาะก็จะเขียนเล่ามันเดี๋ยวดิมมีงานอื่นก็เลยมาเล่าเป็นวิดีโอแบบนี้เลยดีกว่า เนี่ยดิมก็เก็บกวาดใส่กระสอบไว้อย่างนี้นะในส่วนของใบเนาะส่วนในส่วนของดินเนี่ยตรงในดินเนี่ยมันจะมีอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายแล้วนะตรงนี้สามารถใช้ได้เลยเนาะไปผสมกับมูลสัตว์ก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวพาดูต้นไม้นิดนึงนะ5ปีสำหรับแปลงนี้เนาะ ต้นนี้ต้นคูณต้นคูณหรือต้นราชพฤกษ์เนาะปลูก2ต้น <laughs> โตมาต้นเดียวเนาะตายไป1ต้น อีกต้นหนึ่งต้นนี้โตเร็วมากเลยเนาะเป็นต้นพฤกษ์นะ ภาษามันมีหลายเรียกได้หลายอย่างเนาะภาคอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะแต่ดิมเรียกว่าต้นพฤกษ์ ยอดกินได้นะแต่ดิมก็ยังไม่เคยกินเนาะ เนี่ยและอันนี้ใบของเขาเขาเป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนต้นกัมปูเหมือนต้นจามจุรีเนาะ ใบเขาก็ผสมกับใบไผ่ผสมกับใบมะรุมด้วยนะตรงนี้มีต้นมะรุมก็เป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกันก็จะได้ปุ๋ยชั้นดีเลย นะ เนี่ยต้นเขาใหญ่มากดิมชอบมากอดเขาต้นนี้ต้นเขาตรงสวยมาก เขามีเมล็ดแล้วด้วยนะเขาติดฝักติดเมล็ดแล้วเดี๋ยวดิมจะเก็บเมล็ดเพาะปลูกใหม่เนี่ย5 ปีได้เท่านี้ปลื้มมากเลยเนี่ย ปลูก2ต้นเหมือนกันแต่ตายไปต้นหนึ่งได้ต้นเดียวเนาะ ต้นพฤกษ์นะถ้าใคร อยากหามาปลูกก็ปลูกเลยนะเพราะว่าต้นเขาตรงสวยมาก เนี่ยตรงนี้ก็จะมีบริเวณต้นมะขามต้นจามจุรีต้นหนึ่งต้นคูนต้นมะรุมด้วยนะรวมๆกันอยู่เนาะ ดิมก็ได้ป่าเล็กๆของดิมขึ้นมา1แห่ง1แปลงแล้วนะตรงนี้แปลงใกล้บ้านเนาะ เนี่ยต้นคูนเนี่ยเขาอึดมากเลยต้นเนี่ยล้มลุกคลุกคลานนะไม่คิดว่าจะรอดมาได้นะ เดี๋ยวพาเดินดูลึกเข้าไปอีกหน่อยต้นนี้ เป็นสะเดานะ <laughs> สะเดาเขาขึ้นเอง ขึ้นเองดิมก็ปล่อยเขาไว้เลย ปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติเขาจะเป็นยังไงก็ อันนี้เขาก็โตขึ้นมาเนี่ยเขาแข่งกันโตเขาต้นเขาก็ยาวยืดขึ้นไป แบบนี้นะอยู่ใกล้ๆกับต้นไผ่ก็ไม่เป็นไร ให้เขาอยู่ร่วมกันไปนะด้านล่างดิมปลูกต้นชำเลียงไว้นะ เนี่ยต้นชำเลียงเทศ ก็เพาะเมล็ดเองเนาะแล้วก็ ปลูกปนๆกันไปนะไม่ได้ปลูกตั้งใจให้เป็นป่า <laughs> เนาะ แล้วก็มีต้นยออยู่ต้นยอปลูกเยอะแต่เหลือน้อยมากเลยอะ แล้วตรงนี้เป็นต้น น่าจะเป็นต้นมะขามนะเขาขึ้นเองอะเขาเกิดขึ้นเองนะ แล้วมีต้นชำเลียงอยู่ด้วย <laughs> เนี่ยต้นมะขามเกิดเองก็ ปล่อยเขาไว้เลยเนาะ แล้วก็ต้นนี้ดิมปลูกเนาะเป็นต้น ชงโค ต้นชงโคปลูกคู่กับต้นกาหลงแต่ต้นกาหลงนี่ ตายไปแล้ว <laughs> อันนี้ต้นชงโคใหญ่มากเลยแล้วก็แนวต้นมะม่วงต้นมะม่วงตายหลายต้นเลยนะช่วงแล้งจัดๆเนาะ เหลือแค่ เป็นแนวไม่กี่ต้นเลยเนาะ มะม่วงนะก็มะม่วงนี่ได้ติดกินผลแล้วนะเพราะว่า ปลูก แม่ปลูกไว้เนาะ ส่วนต้นไผ่นี่ดิมมาปลูกทีหลังเนาะก็ปลูกช่วงเวลา5 ปีนะ ที่ดิม ออกจากงานประจำมานี่แหละ อันนี้เป็นไผ่หวานไผ่บงหวานนะ ใบเขาก็จะเล็กนะมันก็จะย่อยสลายได้ง่าย ก็เหมาะที่จะใช้ทำปุ๋ยเนาะ เนี่ยอันเนี้ยดีมเนี่ย <laughs> เป็นประวัติศาสตร์ของดีมเนาะช่วง5ปีก่อนดีมก็ขุดหัวกระชายหัวกระทือนะเป็นสมุนไพรมาปลูกไว้ในกระถางแล้วก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้เลยเนาะไม่ได้สนใจเนาะ เวลาถึงฤดูฝนทีเขาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ <laughs> ไม่ตายเขามีหัวมีเง่าเนาะ เนี่ยต้นไผ่ต้นมะขามขึ้นเองเนี่ยดิมจะ เก็บไว้นะดิมไม่ตัดทิ้งนะปล่อยให้เขาอยู่ไป ใกล้ๆกอไผ่นี่ได้ต้องหลายกระสอบเนี่ยดิมใช้เวลากวาดไม่ กี่นาทีเองนะเนี่ยเก็บเงินเก็บทอง <laughs> ร่วงลงมาทุกวันเนาะ แปลงนี้ก็จะเหลือไผ่อยู่เยอะเนาะต้นไม้อื่นนี่ตายไปหลายต้นอันนี้ต้นอะไรหนอ อันนี้ต้นนนทรี นนทรี ใครรู้จักมั่งต้นนนทรีก็เป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกันนะคล้ายๆต้นหางนกยูงแหละใบเล็กๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็โตเร็วไม้ก็เป็นไม้เนื้ออ่อนนะเนื้ออ่อนกึ่งไปทางแข็งแข็งกว่าจามจุรีเนาะ ขึ้นเองเนี่ยดิมก็เลี้ยงไว้ ก็ปล่อยเขาเติบโตตามธรรมชาติ ส่วนต้นนี้ดิมปลูกเป็นต้นมะกอกป่านะ มะกอกป่าที่เขาใช้ใส่ส้มตำ เนี่ยป่าของดีมอัปเดตให้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวดีมค่อยมาเขียนเป็นบทความแล้วกันนะ แค่